ไม้แบด
ไม้ที่เขาบอกทำมาเพื่อผู้หญิงโดยเฉพาะเลย
เคยรีวิว Axforce เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ แล้วก็หนึ่งร้อยไปแล้วนะคะ
อืม
มันเหลือ หกสิบ
เอาจริงๆ feeling คล้ายกันมากเลยนะ มันจะมีความนุ่มมือกว่าหน่อย แต่บุกได้เหมือนกัน feeling ใกล้เคียงกันเลย
สเปคเขาอะนะคะ คือออกแบบมาสำหรับผู้หญิงงานสีของเขาก็คือสวยงามจริงๆ
อืม ผู้หญิง น่ารัก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะสาวๆก็ขอมารีวิวไม้แบด
ไม้ที่เขาบอกทำมาเพื่อผู้หญิงโดยเฉพาะเลย
แต่ว่ามันไม่ใช่รุ่นใหม่ เป็นรุ่นเก่าที่เคยรีวิว Axforce เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ แล้วก็หนึ่งร้อยไปแล้วนะคะ
อืม
มันเหลือ หกสิบ ที่ถ้าลอง search ดูไม่ค่อยมีใครมารีวิว
ใช่
วันนี้ก็เลยขอเอามารีวิวเทียบดูนะคะ กับตัวรุ่นที่ยังเป็น top hit อยู่ปัจจุบันก็คือ Axforce Cannon นี่
หก
Cannon ตัวเนี้ยมันฮิตอยู่ตอนนี้ที่มันเป็นรุ่นเริ่มต้น
อ่ามันเป็นรุ่นเริ่มต้นตัว หกสิบ เนี่ยมันจะเป็นรุ่นที่แบบมันตีมาสักพักหนึ่งเนาะไม้มันก็จะเริ่ม
กลาง
up เป็นสเปคกลางขึ้นละ
ราคาก็ขึ้นเป็นสองเท่าจาก สองพันก็สี่พันกว่าบาท
Canon สองพัน เก้าสิบ บาทกับ
สี่พันสี่ร้อย แต่ว่าเดี๋ยวขอไปตีจริงก่อนว่าเป็นยังไงบ้าง แต่ก่อนหน้านี้เคยเอาไปใช้ตีในเกมมาแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้ลองเอามาตีรีวิวให้ดูนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เมื่อกี้ได้ทดลองตีกันมาแล้วนะคะ ก็อยาก
ทั้งตัว Axforce หกสิบ มีเปรียบเทียบกับ Canon ความแตกต่างมันเป็นยังไง เมื่อกี้ที่ไปทดลองรีวิวตีจริงมานะคะ ตัวนี้ สี่ ยู ทั้งคู่ Axforce หกสิบ กับ Canon สี่ ยู นะคะ ความแตกต่างมันก็เอาจริง feeling คล้ายกันมากเลยนะ แต่ว่าตัวเนี้ยมันจะมีความนุ่มมือกว่าหน่อย แต่บุกได้เหมือนกัน feeling ใกล้เคียงกันเลย control ง่ายไหมง่าย save ตีถึงหลังได้ อันนี้จะช่วยส่งแรงขึ้นนิดนึงสำหรับใครที่ชอบบุกความแตกต่างก็คือว่าตัวนี้ด้วยความที่มันเป็นก้านอ่อนหัวหนักสมมติว่ามีแรงขึ้นพอสมควรแล้วอาจจะรู้สึกว่ามันหน่วงนิดนึงมันต้องใช้แรงเยอะขึ้นเทียบกับถ้าเป็นตัว Canon สี่ ยู เนี่ยจะเป็นก้านกลางดังนั้นเนี่ยเวลาที่ตีอ่ะมันจะไม่ค่อยหน่วงเท่าตัว Axforce หกสิบ แต่ว่าตัวนี้มันนุ่มมือกว่าเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ได้เป็นผู้หญิงที่แบบป้างป้างป้างวิ่งไล่ตบวิ่งไล่ตบอะไรอย่างเงี้ยถามว่าดีไหมดี ถ้าเราเริ่มด้วยตัว Canon แล้วอยากจะอัปเกรดอะไรที่มันนุ่มมือมากกว่านี้หน่อย save แรงหน่อยตัวนี้ตีได้ง่ายเลยนะ
เพราะตัว Axforce หกสิบ ตัวนี้สเปคเขาอะนะคะ คือออกแบบมาสำหรับผู้หญิงงานสีของเขาก็คือสวยงามจริงๆตัวนี้สเปคของเขาอ่ะมันจะเป็นไม้บุก
อืม ผู้หญิง น่ารัก
แต่ว่ามันไม่ใช่แบบบุกจนเราไม่สามารถตีแล้วล้าหนึ่งเกมแล้วตีไม่ได้เลย
อืม อืมอืม
คือมันตีได้เรื่อยๆเลยนะทั้งเกมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตีได้เรื่อยๆช่วย save แรง
เกมหน้าเน็ตก็ได้ ตีข้างหลังก็ช่วยส่งแรงได้สำหรับใครที่มีงบประมาณอยู่ใน range ประมาณ สี่พัน
สี่บาท
ไม่เกินห้าพัน บาทนะคะก็ลองดู
อืมอืม
Axforce หกสิบ แต่ตอนนี้น่าจะหาซื้อยากแล้วนะคะ เพราะว่าอาจจะเป็นรุ่นเก่าๆ แต่ถ้าใครหาซื้อได้แล้วกำลังเล็งอยู่ว่าแบบ เจ็ดสิบ Axforce เจ็ดสิบ Wolf อย่างเงี้ยตีไม่ได้ก็ลงมา หก ศูนย์ในราคานี้ก็ถือว่าตีได้สำหรับผู้หญิง
แต่ ถ้าผู้หญิงอยากจะไปตัว เจ็ดสิบ เลยเนี่ยคิดว่าไม่ง่ายเลยนะต้องค่อนข้างแข็งแรงเพราะก้านมันแข็งขึ้นเยอะมากเวลาตีนี่คือถ้าไม่มีความแข็งแรงไม่มีข้อมือเนี่ยคือจะตีไม่ไปเลยพี่เปิ้ลบอกว่าคนก็ชอบถามมาอีกรุ่นหนึ่งนะคะรุ่นยอดฮิตตลอดกาลก็คือรุ่นตัว
ที่จะไป
Big Bang Big Bang Axforce หกสิบ แล้วก็ Cannon ตัว หก ยู แตกต่างกันยังไงแล้วก็ใครควรจะเลือกแบบไหนนะคะตัว Cannon หก ยู เนี่ยเป็นตัวเริ่มต้น สองพันเก้าสิบ บาทตีได้ง่ายก้านกลางๆถ้าอยากจะอัพขึ้นมาอีกนิดนึงตบให้หนักขึ้นอีกหน่อยก็ดูเป็นตัว Big Bang ได้นะคะถ้าคนที่แบบอยากจะเพิ่มเกมตบแต่ว่าอาจจะไม่แข็งแรงมากอัพขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะตัว Big Bang เป็น สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ คือโอเคเลยแต่ถ้าคนที่กลัวว่าเฮ้ยมันจะหวิวไปไหมมันจะเบาไปไหมอยากได้ feel คล้ายๆ Cannon แต่ว่าตีนุ่มมือกว่ารู้สึกว่าสเปคอยากจะได้สเปคที่สูงขึ้นก็มาดูตัวนี้ได้นะคะตัว Axforce หกสิบ สีขาวตัวนี้เนี่ยใกล้เคียงกับ Cannon หก ยู เลยค่ะแต่ว่าจะนุ่มมือขึ้นไม่สะท้านเท่าตัวนั้นนะคะสำหรับคนที่เริ่มตีได้แข็งแรงแล้ว
ถ้าใครที่อยากสอบถามเรื่องของไม้แบดอยากหาซื้อไม้ใหม่ควรจะแนะนำเป็นตัวไหนดีนะคะก็ add ไลน์มาคุยกับทางเราได้นะคะที่ ไลน์ แอด Jongnow นะคะถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดหัวใจกดไลค์และ Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราทุกคนด้วยนะคะบ๊ายบาย